สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้มาทำอะไรครับ
ช้อปปิ้งซื้อของครับ
อันนี้
ประแจครับ
กับ
อะไรตกปลาครับ กล่องตกใส่เหยื่อครับ
โอ้
เอากล่องช่างไปเลยครับ
อันนี้ราคาประมาณพันเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้โอ้ได้จำไม่ได้อะ
1,200
มันเรื่องอะไรวะ นั่นนี่ครับนี่ครับ ช่องโอ้โหมีเยอะมาก
อันนี้ใส่เหยื่อตัวละพัน
ตัวละพันครับ ช่องละพันครับ
ช่องละพัน
ครับ เท่าไหร่วะ
ประมาณ 1,200 1,200
จะไปเท่าไหร่ 1,200สบาย เงินยังบ่แป้วเลย
เงินเก่าใช้หมดหรือยังครับ
ยังครับฝังดินไว้อยู่ก็หลายปี๊บอยู่
อันนี้น้องไปครับน้องไปมาซื้ออะไรครับ
ยังไม่รู้นะครับตอนนี้ของเยอะมากครับอยู่นี่ ดูต้องดูน้องเนยครับดูน้องเนย
อันนี้น้องเนย
150ใบเล็กนี้150แล้วใบเนี้ย
น้องเนยถนนหลวงครับ
Okay.
นี่ไงไปไป
อันนี้มันหลุด
ไป
ถุงมือ
ไปนัดซื้อเท่าไหร่วะ ถุงมือตกปลา
นี่มีรถเข็นเพิ่ม
เฮ้ยช็อปของจริงตรงเนี้ย
เนี่ย
ได้อะไรบ้างครับ
ซื้อ
อุปกรณ์ช่างครับ
ก็จะซื้ออย่าง
อุปกรณ์ช่าง
ช่างอันนี้ ช่างเดียวกันเหมือนตาช่างไหมครับตัวนี้
ใช่ใช่
พี่นางบอกซื้อตัวนี้
ตัวสั้น โอ้มันคือยังเงาอยู่วะ อยากได้สั้นกว่านี้วะ ในมุม
พอดีพี่โค้กนี่
เอาไปมุนยังครับ
พี่โค้กดีกว่าซื้อตัวนั้นอยู่
ไหน
พอดี
หรือ
มีชั้นมันอีกไหม
มีไง
โอ้ใส่โทรศัพท์ก็ได้เวลาตกน้ำมันจะลอยเลยไหมเนี่ย
ลอยแล้วเนาะ
โอ้ตัวนี้ดีกว่า ฝาปิด มา
ครับ
นี่
เฮ้ยเอานี่เลย
เนี่ย หิ้วได้ด้วย
สายหิ้ว
เป็นไงอันนี้ระดับโปรใช่ไหม
โตครับ
โปรใช้
ไป
โปร
มีโค้ช
ไปดูของเล่น
ไหนพี่ถาดสแตนเลสอ่ะอยู่ตรงไหน
มันคืออะไร เดี๋ยวจะซื้ออะไรไปฝากพ่อเราอีก ตัวนี้มันเพลงขอเกะดูได้ไหมนี่ครับ โอ้มีคนเกะแล้วนะครับมีคนเกะแล้ว ขอเกะดูนะครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้
690
690
โอ้อันนี้ถูกมากเลยใช่ไหมครับสำหรับโปรโคก
เต็มน่า ลูกบล็อกน่าจะไม่มีนะครับ
นี่
ลูกบล็อกน่าจะไม่มีนะ กึ๊บเอาเปิดยังไง อู้เขาล็อกไว้ ไม่ได้ครับไม่ได้
เออ
แกะไม่ได้ น่าจะยังนี่ดูนี่ครับ โอ้มีชุดบล็อกอีก
อันนี้เอาไว้ซ่อมเรือใช่ไหมครับ
ซ่อมเรือครับ
เรือดำน้ำ
บล็อก ดีไหมว่ายี่ห้อนี้ ไปซื้อชุด CRV นี่อันนั้นดีกว่า ไม่เอาครับตัวนี้จะซื้อผ่านเน็ตครับ
อืม
จะสั่งซื้อใน Lazada ครับตัวนี้
อืม
ตัวนี้มันได้ชุดน้อย ของแถมน้อย
เอาไว้ซ่อมเรือดำน้ำ ไม่ทราบว่าเรือดำน้ำล็อตใหม่เข้ามาหรือยังครับ
โอ้ยยังไม่เข้าเลยครับ เรื่อยเลยนี่ โอ้ เรื่อย
อันนี้เรื่อย ไปเรื่อย
ท่อออกซิเจนครับ
ท่อออกซิเจนเอาไว้ดำยิงปลาใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ อมไว้นี่ครับ
โอ้ท่อออกซิเจนหมด อันนี้เอาไว้ให้ปลาตัวเล็กใช่ไหมครับตัวนี้ จุกนมหรือเปล่าครับ
จุกนมปลาตัวเล็ก งานสวย
อันนี้ไว้ทำอะไรครับอันนี้
ตัวนี้ปากกายึดโต๊ะ ปากกายึดโต๊ะ
เอาไว้กึ่งใช่ไหมครับ
ไม่ตัวยึดโต๊ะปากกาหนีบ ตรงเหลี่ยมโต๊ะได้เลย
เอาไว้ใส่จังไหนนี่ครับ
มันจะเป็นโต๊ะแล้วก็ไปหนีบแล้วจะ จับชิ้นงานของเรา
อ๋อกึ่งชิ้นงาน
ใช่ ใช่ครับ
อะไรนี่
เกือบ15 บาท
ข้างแน่
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
ลองใส่ดูครับ
จะมีตัวใส่เลยพี่ นี่
เรียนด้วยกันเนี่ย
มันเบาอยู่เลยพี่เลย
ใช่ไหม
เบาไหม
ไม่ของเด็กมั้ง
ใส่พี่โก
ของเด็ก
เอาตัวของเด็ก
รู้ว่าหน้าเราใหญ่วะ
เอาตัวนั้นแหละ
เนี่ย
ว้าว
มุดน้ำเลยนะครับ เราตกปลาไม่ได้เราก็ดำน้ำยิง
ไหนครับเอานี้เลย นี่ ไว้ตกปลา
เจ้าบาทนี่ครับ
20 กว่าบาท
นี่
Okay.
เป็นได
เป็นได เพิ่มความหล่ออีก10%
ไปเดี๋ยวพี่ก๊อฟหัวหน้าไม่อยู่นี่นะ
ไม่มาใช่ไหม
มากับหัวหน้าโค้ก ยังไม่มา
แจ๋ว
วันนี้มากับหัวหน้าโค้กเขาไม่ต้องกลัวเวลา
ในที่โคกถาดไม่หาถาดยังไม่เจอเลยเนี่ย มันมี
ขาดสเตนเลสโอ้อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้น
แต่แบบ ของพี่เล็ก
อุ้ย
อันนี้พี่โค้กตอนเด็กโดนบ่อยใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ไง นี่เข้ามาอย่าง
เข้ามาแล้วมันไม่มี
นั่นไงอยากได้ถาดใหญ่อะ
ถาดซีดี
ได้อะไรบ้างครับ
โอ้อุปกรณ์ตกปลาล้วนๆเลยครับอะไรซ่อมครับ
โอเค หมดไปกี่หมื่นครับ
ตัวนี้เท่าไหร่นี่ นี่ดูตรงไหน800เท่าไหร่โอ้ไปแล้ว
โอ้800เลยบ่ครับ
ครับผม
โอ้
จิ๊บจิ๊บครับ
สุดยอดดี
ไปครับ
เงินเก่าใช้ไม่หมด
ยังไม่หมดครับผม